สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์ มิกนะครับผม วันนี้ผมจะมากิน นี่ครับผม มาม่าเกาหลีรสไก่เผ็ดเกาหลีแบบแห้งครับผม2ห่อ มาดูกันว่าผมจะกิน2ห่อนี้หมดหรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวต้มมาม่าเกาหลีก่อนนะครับทุกคน ไปครับ เอามาม่าใส่ลงไปครับผม นี่ แล้วก็อีก1ห่อครับ นี่ ใส่ลงไป ให้หมดครับผม แล้วก็รอครับผม คลิปนี้ผมจะปล่อยให้มันยาวนะครับทุกคน คลิปต้มมาม่าเกาหลีผมจะปล่อยให้ยาว ตอนต้มมาครับ นี่ก็น้ำก็เริ่มร้อนแล้วครับผม รออีกสักครู่ครับ รอต่อไปครับผมทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปต้มก่อนดีกว่าทุกคน เพราะว่ามันนาน ก็ได้ที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะตักใส่ในนี้ จานครับผม ทำไม่ได้อะ นี่ครับผม โอ้โห เส้นเขาเหนียวมาก หนืดมาก โอ้ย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  มากินเผ็ดครับผมทุกคนวันนี้ มาแปลกครับกินคนเดียวด้วย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปจัดฉากกันเลยครับผมโอเคครับผมทุกคนลำดับต่อไปผมจะเอา นี่ใส่ครับผม เผ็ดอีกแล้วผมว่า ไม่เป็นไรเรามีน้ำครับผม ครับผม ใส่ซองเดียวได้ไหมทุกคน ไม่เป็นไรสองซองก็สองซองครับผม นี่ครับผมต่อไปคน โอ้โห ยังไม่ทันได้กินเลยเหงื่อออกแล้วครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเปิดพัดลมครับผม ร้อน เอาให้เข้ากัน เอาให้เข้ากัน มาทุกคนเรามากินกันเลย เผ็ดครับผม แต่ไม่เป็นไรเราจะกินให้หมดครับทุกคน ไม่เผ็ดเท่ามาม่ามาเลเซียครับผม ถ้ามาม่ามาเลเซียนี่แบบ กินคำเดียวนี่เผ็ดเลยครับ อันนี้มาม่าเกาหลีก็พอกินได้ครับผม ไม่เผ็ดมาก แต่อร่อยนะครับทุกคน ดูดิ จะหมดละ ไม่เผ็ดเท่ามาม่ามาเลเซียจริงๆทุกคน ก็ถือว่าเผ็ดละ แต่ผมพอกินได้ไง ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แต่ก็เผ็ดแล้วนะทุกคน ผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ลงคลิปมา เกือบอาทิตย์ได้มั้งครับ เพราะว่า เนื่องจากไปโรงเรียนนะทุกคน เลยไม่มีเวลาทำครับ คลิปนี้อาจจะลงประมาณ 2 ทุ่มครับผม ไม่ 2 ทุ่มก็ 6 โมงเย็น ไม่ก็ทุ่มหนึ่ง ราวๆนี่แหละครับ ทุ่ม 6 โมงทุ่ม 2 ทุ่มครับผม นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคน แค่มากิน มาม่าเกาหลี เผ็ดครับ นี่ผมถ่ายในห้องผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูห้อง ไม่เอาดีกว่า ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวห้องของผมเองก็ เม้นครับผม เม้นใต้คลิปครับผม ผมจะได้ทำให้ดูนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ผมจะได้อ่านแล้วก็ไล่ตอบครับผม แต่ถ้าเอาชีวิตรอด ช่วงนี้นี่พักก่อนครับ ยุงในป่ามันเยอะเดี๋ยวเป็นไข้หวัดครับผม อร่อยครับ แล้วก็ อยากให้ผมแกล้งอะไรพี่เกมหรือว่านนท์ก็คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน จะให้ผมเอาแบบถุงต้งถุงตดใส่นนท์นี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมสั่งมาครับผม นี่ครับผมจะหมดละ <laughs> เหลือนิดเดียว ผมเริ่มกินเผ็ดได้แล้วนะทุกคน เนื่องจากพี่เกมสอนให้กินเผ็ดครับผมก็เลยกินเผ็ดได้เริ่มกินเผ็ดได้แล้ว แต่ถ้าเผ็ดมากมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพนะครับทุกคน กินแบบ ไม่ต้องเผ็ดเยอะครับถ้าเผ็ดเยอะมันจะแบบ ไม่ดี คือไม่ดีครับถ้ากินเผ็ดเยอะมันร้อนด้วย หมดแล้วครับผมส่วน ก็ถือว่าเผ็ดนะครับ ผมไม่ได้กินนมด้วยเนี่ย เนี่ย ผมใส่จริงๆนะครับ2ถุง แต่ใครจะหาว่าผมโกหกนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย กินขนม เผ็ด